เข้าใกล้เทศกาลน้ำไม่อาบเข้ามาทุกทีทุกทีเนาะผมก็ได้ไม่มีอะไรมากหรอกวันนี้ก็จะบอกว่าได้ทำการกลับโฉมน้องเดวิลนะครับแล้วก็ทำการซ่อมบำรุงเปลี่ยนอะไหล่ออกเกือบจะทุกอย่างที่ว่าแบบว่าไปทริปจะไม่เป็นภาระนั่นเองนะของจริงนี่ใส่ชุดสีเรียบร้อยโอ้โหโช้คอย่างเท่ก็ใครที่ไปทริปน้ำไม่อาบนะครับก็คุณเหลือเวลาเตรียมรถอีกแค่ สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็อยู่กับผม Plum racing นะครับก็เข้าใกล้เทศกาลน้ำไม่อาบเข้ามาทุกทีทุกทีเนาะผมก็ได้ไม่มีอะไรมากหรอกวันนี้ก็จะบอกว่าได้ทำการกลับโฉมน้องเดวิลนะครับแล้วก็ทำการซ่อมบำรุงเปลี่ยนอะไหล่ออกเกือบจะทุกอย่างที่ว่าแบบว่าไปทริปจะไม่เป็นภาระนั่นเองนะก็เดี๋ยวพามาดูก่อนเลยชิ้นแรกก็ไม่มีอะไรมากอ่ะนี่ก็คือผ้ากันเปื้อนไม่ใช่ละนี่นะครับถังน้ำมันผมได้เบิกใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นภาระในทริปเพราะว่าผมเคยเป็นภาระในทริปคือสายน้ำมันแตกอะไรเงี้ยเออผมก็เบิกทั้งถังชุดปั๊มติ๊กไปเลยหมดปัญหาเรื่องระบบน้ำมันแล้วก็เปลี่ยนแบตใหม่ลูกนึงเปลี่ยนแบตใหม่ก็อยู่ตรงนี้แบตใหม่ก็ใช้เป็นเจ็ดแอมป์ยี่ห้อ no name ทั่วไปคุณดูมันมีหน้าที่เหมือนกันอะเก็บประจุไฟ ส่วนอันนี้ก็คือโซ่สเตอร์ชุดเก่านะครับเป็นสเตอร์สิบหกสามสิบโซ่สี่สองศูนย์ผมได้เปลี่ยนเป็นโซ่สี่หนึ่งห้าสีเขียวเดี๋ยวดูจากข้างล่างก็ได้ อืม เปลี่ยนเป็นเบอร์สิบหกยี่สิบเก้านะครับเพราะว่าสิบหกสามสิบมันตัดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะแล้วรถมันยังไปได้ต่อก็เลยใช้เป็นสิบหกยี่สิบเก้านะเดี๋ยวจะมาหมุนให้ดูว่าความลื่นของโซ่สี่หนึ่งห้าแล้วเสียงมันเบามาก เห็นนะ นี่คือความลื่นของโซ่สี่หนึ่งห้านะคนดูเป็นไงของจริงนี่ใส่ชุดสีเรียบร้อยโอ้โหโช้คอย่างเท่ก็ใครที่ไปทริปน้ำไม่อาบนะครับก็คุณเหลือเวลาเตรียมรถอีกแค่ประมาณสามสิบวันได้ประมาณหนึ่งเดือนอะประมาณที่คนดูที่ใครที่ไป หรือใครที่ยังไม่ได้เคยไปนะครับก็สามารถตามไปได้แล้วก็ไปหา อ่าที่พักกันเอาเองอืมไม่รู้ผมจะพูดเพื่ออะไรเนาะหาที่พักกันเอาเองยิงเอาเต็นท์ไปกลางก็ได้ถ้ามันที่พักเต็มอ่ะเออไปเดี๋ยวพาไปดูข้างบ้านที่ว่าชุดสีคันเดวิลเปลี่ยนออกนะเปลี่ยนอันที่มันเก่าเฉยๆอืม นี่ครับดู มันก็ไม่มีอะไรเยอะมีไม่ค่อยเยอะหรอกผมเปลี่ยนแค่ชุดสีที่มันแบบเก่าถลอกเป็นรอยออกเฉยๆมันแบบ จะบอกว่าไงแบบมันเป็นรอยเวลาไปถ่ายรูปแบบนานๆปีนึงเราจะไปบูธเบิกครั้งนึงแล้วแบบตากล้องแม่งก็กล้องชัดที่เป่งเลยถ่ายไปแป๊ะเรียบร้อยโอ้โหสภาพโคตรทุเรศโอเคคุณดูเดี๋ยววันนี้เราไปลอง test สเตอร์สิบหกยี่สิบเก้าดูนะครับว่ารถมันวิ่งเป็นยังไงนะเพราะว่าผมเปลี่ยนแบตเจ็ดแอมป์ไปนี่คือรถมันรู้สึกจะแรงขึ้นนะเพราะว่าไฟมันเต็มเออโอเคไปเดี๋ยวไปลอง test รถกันไป โอเคครับคุณดูอยู่กันที่บ่อไข่เรซซิ่งมาเหมือนเดิมเลย เส้นเดิมที่เราไว้ test เดวิลไปเดี๋ยวไปลองเปลี่ยน เส้นบ้างเผื่อคนดูเบื่อละไปดูบายพาสเรซซิ่งว่า วิ่งได้เปล่า เฮ้ยแต่แต่อันนี้ผมว่ามันโอเคขึ้นนะ มันแบตมันแรงก็เหมือนรถมันน้ำมันจะ หนาเหมือนปั๊มติ๊กมันแรงดันเยอะคนดู เรียกว่าไงอะแบบปกติไอ้คันของผมเนี่ย จะบอกว่าไงดีวะ ไอ้ แบบว่าแบตมันใหม่อะแล้วแรงดันมันเยอะโอ้โหสิบล้อเพียบเลยดูอดอดซัดละจริงผมพูดเลย จบเลยไปพัดเรซซิ่ง คือผมเปลี่ยนแบตมาใหม่นะคุณดูแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าแบตลูกนั้นนะมันก็ใช้อ่านานมานานแล้วแหละแรงแอมแรงอะไรมันไม่เยอะเหมือนตอนแรกอะทีเนี้ยพอมันเจอแบตแรงๆเข้าไปแล้วคุณดูแบบว่าปั๊มติ๊กมันทำงาน ฉีดแรงอะถ้าพูดง่ายๆคือถ้าเปิดปั๊มติ๊กนี่พุ่งเป็นสปริงเกอร์เลยก็ว่าได้นะคุณดู ชอบมา test รถก่อนไปวิ่งจริงนี่แหละคือถ้าเราวิ่งวิ่งจากที่บ้านละ test ความเร็วแล้วเอ้ยไม่มีปัญหาหน้าไม่ร่อน เออโอเคส่งความเร็วได้ก็คือรถจบก็ก็คือพร้อมไปทริปอะถ้าพูดง่ายๆแต่ถ้าแบบแม่ง test ไปก็เหมือนเหมือนวันนั้นอะเหมือนเหมือนคลิปก่อนนะนะคนดูที่ว่า test ไปเนี่ยแล้วรถหลับอะเห็นนะผมก็ มันมันก็ยังดีกว่าไปหลับในทริปผมพูดเลย การที่เราไปหลับในทริปนี่เป็นอะไรที่โคตรเซ็งอะคนดูผมพูดเลย แล้วผมไปเริ่มจากจุดเริ่มต้นกัน เนี่ยต้องเงี้ยอย่างเงี้ยเร็ว อย่างเงี้ยคือรู้เรื่องแล้วว่าเออเนี่ยรถข้ามรอบทุกเกียร์ เฮ้ยแต่มันยื่นยื่นยื่นรอบตัดให้คนดูเออใส่สิบหกยี่สิบเก้าแล้วมันก็ตัดช้าลงนิดนึงนิดนึงไม่ไม่ตัดอันนี้มา เว้ยรถแม่งชนลมเส้นเส้นนี้มันเป็นเส้นอะไรที่แบบอันนี้มากนะคนดูถนนคือมันไม่ค่อยได้ดีขนาดนั้นอะผมก็เลยชอบเลือกที่จะมา test เพราะว่าพอไปเจอถนนจริงมันก็ไม่ได้เรียบเสมอใช่ปะล่ะเออพอเป็นถนนเนี่ย มันก็จะไล่ง่ายนิดนึง อยู่เกียร์สอง เกียร์สองปั๊มมาเล่น นั่งขี่ด้วยอ่ะเป็นไงโหดปะล่ะโหดปะล่ะ เอาเรื่องจัดนะ ผมต้องไปต่อคอเพิ่มนิดหน่อยนะแม่งผมว่ามัน แอบแอบแอบไอโครงเคงนิดนึง แต่ก็ไม่มากหรอกแต่มันมันก็โครงเคงอยู่ไปกันทำต่อไปกันเหนียวเดี๋ยว แล้วก็คุณดูก็อย่าไปยกล้อมากแล้วคุณดูจริงบอกเลยมันไม่ดีสำหรับรถหรอกต่อให้แบบว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนี่ตัวช้ำรถดีๆเลยนะผมพูดเลยยกล้อเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอามาให้มันไกลขึ้นนะแค่แบบ test test ไอ้นี่ไง ไล่เกียร์ผมจะไล่เกียร์สามให้มันตัดไง ไม่ได้ละสิบล้อมา ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณดูคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทริปใกล้ๆบ้านเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวผมจะไป test ในทริปละ รถก็สมบูรณ์ในระดับหนึ่งแล้วครับผมโอเคครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับใครที่จะไปทริปน้ำไม่อาบก็เตรียมตัวเตรียมรถดีๆนะที่พงที่พักก็นอนเต็นท์เอาอ่าก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมไปละบ๊ายบาย